เรียบร้อยครับ คั่วแม่เป้งครับ โอ้ นัวดีอยู่เด้ครับ เดี๋ยวเราสิมาลองลุยกันเลยครับ กินเลยครับ สวัสดีครับ ป่าแชนแนลครับ มื้อนี้ได้แม่เป้งมาครับ เดี๋ยวได้แม่เป้งมาครับ ไปเบิ่งว่าได้แม่เป้งมาแล้วสิมาเฮ็ดเมนูแบบว่าจั่งใดล่ะ คั่วแม่เป้งเนาะครับเนาะ คิดว่าเฮ็ดแนวกินนี่ คั่วแม่เป้งครับ เดี๋ยววัตถุดิบของเราก็สิมีนี่แหละครับ แม่เป้งมดแดงครับ เครื่องประกอบครับ วัตถุดิบของเราก็สิมี ผมใส่หอมแดงครับ หอมแดงครับ หอมแดงซอยแล้วครับ แล้วก็ตะไคร้ ตะไคร้ซอยแล้วนะครับเนาะ แล้วก็ใบมะกรูดครับ ใบมะกรูดนี่ครับ นี่ตะไคร้แบบ เป็นลำอยู่ครับ อันนี้ซอยครับ เดี๋ยวมาเฮ็ดลองเบิ่งกันครับว่าหน้าตาสิออกมาแบบใดครับ แม่เป้งยังสดๆใหม่ๆอยู่เด้ครับนี่ เดี๋ยวเราสิไปคั่วกันครับ คั่วแม่เป้งครับ สูตรป่าๆครับ วิถีคนป่าครับ อาหารป่าเด้อครับมื้อนี้ ไปเลยครับ คั่วแม่เป้งครับ ลุย โอเคครับ ตั้งกระทะเรียบร้อยครับ ใส่น้ำนิดหน่อยครับ แต่ได้สูตรเด้อครับ บางคนอาจสิใส่น้ำมันครับ แต่ว่าอันนี้ผมสิใส่น้ำครับ ใส่เตาถ่านคั่วนะครับ เตาถ่านแบบบ้านๆครับ ตะไคร้ แล้วก็ใบมะกรูดครับ ทุกอย่างซอยลงหมดแล้วครับ ใส่เกลือนิดหน่อยครับ เกลือบ่หลายเด้อครับ เดี๋ยวค่อยปรุงรสอีกเทื่อนึง คันบ่นัวค่อยใส่เพิ่มครับ สั่นจักหน่อยเด้อครับเด้อ รู้สึกว่าไฟมันแฮงปานใดครับ เอาใส่ฟืนจักหน่อยครับ รู้สึกว่ามันไฟบ่ค่อยแฮงปานใดครับ โอ้ ควันจักหน่อยเด้อครับพี่น้อง นี่แหละครับ วิถีแบบป่าๆครับ เป็นไงครับ สีสัน สีสันน่ารับประทานบ่ครับ ใบมะกรูดเลย คั่วไปเรื่อยครับ คั่วไปโดนเติบพู้นละครับ ให้น้ำเกือบแห้งพู้นละครับ คั่วแห้งๆจักหน่อยครับ จั่งสิมันเพิ่นว่าครับ คั่วไปเรื่อยครับ น้ำเริ่มแห้งแล้วครับ คั่วไปเรื่อยๆ ใจเย็นๆ เดี๋ยวลองตักมาชิมลองเบิ่งก่อนครับว่ามันเป็นจั่งใด มันได้สุกครับ บ่ทันนัวปานใดเนาะ ผมว่าบ่ทันนัวปานใด ใส่เกลือหน่อยก็สิดีครับ แต่ว่ามันแล้วล่ะ เริ่มแห้งแล้ว มันแล้ว ใส่เกลือหน่อยครับ ไฟแฮงโพด เริ่มไหม้แล้วพี่น้อง แห้งแซ่บนี่นี่ นั่นแหละครับ โอ้ แห้งคักเลยครับ น่าสิโอเคแล้วเนาะครับเนาะ ใส่จานเลย นัวดีอยู่ครับ เรียบร้อยครับ คั่วแม่เป้งครับ โอ้ นัวดีอยู่เด้ครับ เดี๋ยวเราสิมาลองลุยกันเลยครับ กินเลยครับ คั่วแม่เป้งสูตรป่าครับ ใส่กับข้าวเหนียวร้อนๆครับนี่ ข้าวเหนียวนึ่งใหม่ๆนะครับ นี่ครับ คุยเลยครับ โอ้ ฮ้อนอยู่เด้พี่น้องเอ้ย ข้าวเหนียวฮ้อนๆครับ ใส่เลย อื้อหือ เข้าท่าเลยครับ นัวดีอยู่ครับ นัวๆมันๆครับ นี่ครับ เออ ฮ้อนฮ้อนฮ้อน อื้อหือ แซ่บอยู่ครับ เดี๋ยวขอตัวกินก่อนนะครับเด้อ สำหรับมื้อนี้ก็อย่าลืมนะครับ กดไลค์ กดแชร์ กดซับสไครบ์ให้ผมนี่ครับ ขอตัวไปกินก่อนครับ สำหรับมื้อนี้ก็ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ เดี๋ยวเฮ็ดคลิปแปลกๆมาให้เบิ่งใหม่ครับ อร่อย